ค่ะมาถึงช่วง Interview with Expert กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับวิธีการรักษาสายตา ให้มีสุขภาพสายตาที่ดีอยู่คู่กับเรานานๆนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ค่ะไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านเนี่ยนะคะก็มักจะเปลี่ยนไปแล้วก็มีการใช้สายตาแบบไม่ถูกวิธีด้วยนะคะ วิธีการที่ถูกวิธีนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะรายการ 37 องศานะคะ ขอต้อนรับนายแพทย์อนุวัฒน์จิตจรัสท่านเป็นจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระจกตาและการรักษาสายตาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ก็อย่างคุณลินว่านะครับว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องสายตาเนี่ยมีเยอะมากนะครับ
ครับ ครับอาจารย์
ในความเป็นจริงแล้วมันบ่อยแค่ไหน
จริงๆแล้วเนี่ยคนเอเชียเราเนี่ยฮะภาวะสายตาสั้น สายตาเอียง สายตายาวเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเรื่องของสายตาเนี่ย
ครับ
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งตั้งแต่กำเนิดจนทั้งเสียชีวิตเลย
ค่ะ
นี้ประเด็นคือ ตาเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่รับภาพนะฮะตามันเหมือนเสมือนกับหน้าต่าง
อืม
นอกจากหน้าต่างของสุขภาพแล้วยังเป็นหน้าต่างของการมองเห็นรับรู้ต่างๆ เป็นคุณภาพชีวิต
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยแต่ละวัยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุด้วย
อืม
อืม
ครับ
ครับและคนเอเชียเราเนี่ยนะฮะเราพบว่าภาวะสายตาเนี่ย มีภาวะสายตาสั้นเนี่ยสูงกว่าในทางซีกโลกยุโรปนะฮะและตะวันออกกลาง
ยุโรปเหรอคะ ค่ะ
เพราะเนื่องจากคนเอเชียเราเนี่ยมียีนหรือพันธุกรรมเนี่ยเป็นตัวกำหนด
อืม
อืมครับ
เกินกว่า 70% ซึ่งเรา
ค่ะ
อืม
พบว่าทุกบ้านเนี่ยฮะ
ค่ะ
มีคนใส่แว่นหรือสายตาสั้น
เออ
ครับ
อยู่เสมอเลยนะครับ
ไป ในทางสายตาสั้นมากกว่าใช่ไหมคะอาจารย์อา
ครับ ทีนี้ภาวะสายตาเนี่ยมีทั้งสองกรณีตั้งแต่กำเนิดจนกระทั่ง
อืม
กรณีของสูงอายุเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราเลยจำแนกออกเป็นกรณีง่ายๆว่าถ้าเกิดไม่มีภาวะโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลย
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของสายตาสั้นเอียง หรือเป็นสายตายาวตั้งแต่กำเนิดก็มีด้วยนะครับ
อือ
อืม
นอกจากสายตายาวสูงอายุแล้ว
ฮึ ครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราพบว่ามีความสำคัญมากขึ้นทุกที
ครับ
ค่ะ
ทีนี้นอกจากเรื่องของจีนหรือกรรมพันธุ์แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ครับอาจารย์ครับ
ปัจจัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีส่วนมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นชัดเลยนะฮะทุกสาขาวิชาชีพเราพบว่าพันธุกรรมเนี่ยฮะเป็นตัวกำหนด แต่ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอิทธิพลเสมอ
ครับ
มากกว่าด้วยใช่ไหมอาจารย์
ในสัดส่วนที่ไม่เท่ากัน
อืม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละวัยเนี่ยมันถึงมีความ จำเป็นต้องมีองค์ความรู้ที่จะคอยกำกับดูแล
ค่ะ
กันไปตลอดชีวิตเพราะอวัยวะของดวงตาเนี่ยเป็นคุณภาพชีวิต
ค่ะ
สมัยก่อนเราบอกเด็กๆว่าเอ๊ะการนอนอ่านหนังสือ การขยี้ตาบ่อยๆเนี่ย มีอิทธิพลนะเราก็
ครับ
ค่ะ
พบว่าจริงมันอย่างนั้นจริงๆ แล้วเพราะว่าฝาแฝดคู่หนึ่งเนี่ยฮะเราพบเด็กที่ขยี้ตาบ่อย
ค่ะ
เด็กทั้งคู่เนี่ยเป็นคนเอเชียนะฮะแล้วมีสายตาเอียงเหมือนทั้งครอบครัวเลย
อืม
แต่ปรากฏว่าเด็ก
ค่ะ
อืม
คนหนึ่งที่เป็นฝาแฝดใบเดียวกันเนี่ยนะฮะคนหนึ่งขยี้ตาบ่อย
อืม
อืม
อีกคนหนึ่งไม่ขยี้ตาแต่เป็น
ครับ
ค่ะ
ภูมิแพ้ทั้งคู่นะฮะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
คนที่ขยี้ตาบ่อยเนี่ยกระจกตาโค้งเอียงเปลี่ยนสายตาเอียงเป็นพันได้ ในขณะที่เป็นฝาแฝดใบเดียวกันอีกคนหนึ่งเนี่ยไม่ขยี้ตาแต่เป็นภูมิแพ้เหมือนกันเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
เขาเอียงนิดหน่อยเอียง100 200เองอันนี้ก็เป็น
อืมฮึ
อา
ตัวอย่างหนึ่งว่า
ปัจจัยภายนอก
การ ภายนอกมีผล
ค่ะ
ครับอืม
เราก็พยายามจะลดปัจจัยที่เป็นความเสี่ยงให้มากที่สุดที่จะทำได้
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่เนื่องจากสิ่งแวดล้อมปัจจุบันเนี่ยเห็นเด็กตั้งแต่อนุบาลละ
ฮะ
อืม
iPad
อืม
เด็กทำอ่านไม่เป็นเขาทำนิ้วเป็นแล้วนะฮะอาจารย์ครับ
อาใช่
ใช่จิ้มจิ้มจิ้ม
ทำนิ้วเป็นแล้ว
ๆๆค่ะใช่
จิ้ม
ทำนิ้วเป็นแล้วเขาพบว่าการใช้สายตาที่สั้นระยะสั้นๆมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยแปลกมากเลยเด็กเนี่ยมีพัฒนาการแต่ละวัยเนี่ยสายตาเปลี่ยนแปลงตลอดเช่น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับ
ในวัยที่คลอดมาเนี่ยเขาจะมีภาวะเขาเรียกว่ามองใกล้ชัดเขาจะเห็นแค่ใกล้ๆคือริมฝีปากพ่อแม่เห็น
ค่ะ อืม
อือฮึ
โมบาย
อ
ครับ
แต่ไกลๆเขาจะไม่เห็นเพราะสายตาเขาจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาตามฮอร์โมน
า ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นระยะของสายตามันจะไปมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
มันก็คือเจริญเติบโตพร้อมๆกับร่างกายเราเนี่ย
ใช่ ครับเพราะว่า
อือฮึ
ใช่ไหมคะ
เนื่องจากในวัยเด็กเขาแค่ต้องการอ้อมกอดแม่นมริมฝีปาก
อาก็จะแค่นั้น
ครับ
แค่นั้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลให้เหมาะสมกับวัยและดูว่าปัจจัยเสี่ยงต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วให้การปรึกษาพ่อแม่เป็นระยะระยะเนี่ยจะป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคต
อืม ค่ะ
อืมอืม
ได้ส่วนหนึ่ง
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเด็กสมัยนี้เนี่ยอัตราของความคนที่มีสายตาสั้นเนี่ยมันมากกว่าสมัยก่อนเยอะไหมคะอาจารย์
ครับ สูงมาก คือในคนเอเชียเราเนี่ยเราพบว่าสูงกว่า 50% อยู่แล้ว
คือเติบโตใช่ไหมคะจากเมื่อก่อนที่อาจจะมีอยู่จำนวนหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่เนื่องจากภาวะปัจจุบันบีบคั้นให้เราใช้สายตาที่ทั้งไกลและใกล้
ค่ะ
อือฮึ
<chuckles> บีบคั้นด้วยนะ
ทีนี้ใช่บีบคั้นนะฮะอาจารย์เพราะการคัดเลือกเนี่ยเนื่องจากประชากรเราเยอะนะเราอยากได้คนที่ดีที่สุดอย่างเช่นตัวอย่างนักบินนะฮะผมอยู่ใน
ค่ะ อา
field ซึ่งดูแลนักบินมาก่อน
ค่ะ
เราพบว่านักบินเนี่ยจำเป็นต้องถ้าเป็นนักบินรบจำเป็นต้องมองไกลมากเลย
อืม
ถ้าเป็นนักบินพาณิชย์ต้องมีระดับการมองเห็นขนาดนี้ทั้งกลางวันและกลางคืน
ค่ะ อา
หรือถ้าในเด็กที่เป็นทหารตำรวจในบ้านเราเนี่ยจำเป็นจะต้องอย่างน้อยก็ต้องยิงปืนเป็นก็
อืม
ค่ะ
ต้องใช้สายตาที่มองเป้าให้เห็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสายตาถึงมี ตัวกำหนดในการคัดเลือกบุคคล
อืม
อาชีพ
อาชีพแล้ว
อื ม
หรือแม้กระทั่งตาบอดสีเองถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราเหมาะกับอาชีพนั้นๆไหมเช่นถ้าเป็นหมอ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตำรวจจราจร
เป็น ใช่ตำรวจจราจรหรือเป็นหมอหรือเป็น
<chuckles>
งานสิ่งพิมพ์นะฮะถ้าเราแยกสีไม่ออก
ค่ะ
<laughs> แย่เลย
มันจะเกิดปัญหาต่ออาชีพในอนาคต
ใช
โอ้นั่น่สิคะอย่างงี้จำนวนคนที่จะเข้าไปสู่วงการอาชีพต่างๆมันก็จะลดลงเรื่อยๆด้วยนะ
ครับ ก็ต้องคัดเลือก
มันก็ถูกจำกัด
มันถูกสกรีนออกไป
ใช่แล้วทีนี้เนี่ยนะครับเวลาเนี่ยสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่พาเด็กมาปรึกษาเนี่ย
นะคะ
อืมครับผม
นะครับ บอกว่าสงสัยลูกสายตาสั้นเนี่ย
อืม
ขั้นตอนหรือวิธีการนะครับว่า ในการที่จะดูแลเบื้องต้นเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับเด็กเนี่ยฮะสายตาของเขามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ก็จะพ่อแม่จะสังเกตเฮ้ยทำไมเด็กเนี่ยมองตามเสียง
อา
ได้ดีไหม
ครับ
มองตามแสงได้ดีไหมโมบายที่มีเสียงหรือพ่อแม่คุยกันเขามองหันหน้าละหรือมีเสียงแมวเสียงหมาเขาหัน
ค่ะ ค่ะ อา
อ่าอืม
ตาม
ค่ะ
เราก็ทราบแล้วว่าตาเขายังใช้งานในระยะที่ปกติ
อ่า มองเห็น
อืม
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่มีประสบการณ์เรื่องสายตาสั้นมาก่อนเนี่ย
อืมค่ะ
เขาจะเริ่มกังวลว่าเอ๊ะจะเหมือนเราไหม
ครับ
แล้ว ตาจะเกิดภาวะขี้เกียจไหม
ครับ
อืม
อันนี้เป็นคำถามซึ่งจะเริ่มมากขึ้นตามลำดับเพราะว่าเนื่องจาก
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่วางแผนสำหรับลูกในอนาคตด้วยว่าถ้าเกิดตาเด็กเนี่ยสั้นไม่เท่ากันล่ะเอียงไม่เท่า
ครับ
ค่ะ
กันกับเหมือนคุณพ่อคุณแม่ล่ะจะเป็นยังไง
ค่ะอืม
มันก็เลยเกิดภาวะที่คุณพ่อคุณแม่เริ่มสนใจแล้วก็พาเด็กเนี่ยมาเช็ค
ค่ะ อืม
นะครับมาเช็คตั้งแต่
ครับ
เด็กวัยอนุบาลเลยกันทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็พบว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะหลังๆเราพบว่าเด็กที่มาก่อนเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่สั้นเยอะมากเลยแล้วก็ไม่เท่ากันด้วยเอียงก็เยอะด้วยเราพบว่าเด็กที่สายตาข้างหนึ่งไม่ชัดไม่เท่าอีกข้างหนึ่งเด็กจะมีแนวโน้มใช้ข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็กลายเป็นตาขี้เกียจไป
อา
ใช่ครับถ้าเกิดต่างกันเยอะๆเขาจะไม่
ค่ะ
อืม
ใช้ข้างนั้นเลยพอไม่ใช้นานๆปุ๊บตาเนี่ยเหมือนสมองอะครับพอหยุดการใช้งานไปนานๆเนี่ยเขาจะเริ่มใช้งานได้ไม่ดีเต็ม
อืม ค่ะ มันลีบลงไหมคะอาจารย์
100%
อ๋อค่ะ
แล้วก็เหมือนกับเราพบว่าถ้าเด็กเนี่ยเราปิดตาข้างหนึ่งเป็นระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้ในช่วงแต่ละวัยมันสามารถทำให้ตาข้างนั้นไม่ถูกใช้งานแล้วก็
อืม
อืม
เสื่อมสภาพได้ด้วย
ค่ะ
อือฮึ
แล้วเราจะปลุกกันมันขึ้นมาใหม่ได้ไหมเนี่ย
ทีนี้ถ้าเกิด เราพบว่าในก่อน10 ขวบเนี่ยมันสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเหมือนฟิล์มกล้องถ่ายรูปอะครับบางจุดอาจจะพัฒนาการไม่ดีเรายืดตาเด็กเนี่ยสามารถเลื่อนไปใช้อีกจุดหนึ่งได้
อืม
อือฮึ
อืม
โดยการปรับตาให้เข
อืม
อ๋อเหรอคะ
การเขเนี่ยมันกลายเป็นการปรับตัวของเด็กเอง
การช่วยค่ะ
อือฮึ
จริงๆเราอยากจะให้มาดูแล้วก็ศึกษาดูว่าอย่างเงี้ยก่อนที่เด็กจะตาเขเราพยายามจะ
ค่ะ
อือฮึ
แก้ภาวะ
ค่ะ
สายตาที่ไม่เท่ากันและใช้สายตาข้างหนึ่งมากกว่าข้างหนึ่งให้เท่าๆกัน
ในเมื่อว่ามีพันธุกรรมสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมมาเกี่ยวข้อง
มาสำทับอีกทำให้สายตาสั้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
วิธีการแก้ไข ที่เราเห็นทั่วไปก็คือใส่แว่น
จริงๆครับ ครับผมจริงๆแล้วเรื่องของเทคโนโลยีของการดูแลสายตาเนี่ย
ถูกไหมฮะ ครับ
เริ่มตั้งแต่การดูแลในสิ่งแวดล้อมแล้วนะฮะอาจารย์
ฮะ
ค่ะ
เทคโนโลยีปัจจุบันในเรื่องของการใช้สายตามันเล้าล้อมเหลือเกินทั้ง iPad ทั้ง
อ่าใช
อื่ม
สมาร์ทโฟนนะฮะ
อือ
ค่ะ
ต้องใช้สายตาเด็กเล่นเกมผ่าน
ฮึ
iPad เล็กๆอนุบาล
อืม
ค่ะ
ก็ทำนิ้วเป็นละ
อืม
อา
ทีนี้เราก็พยายามจำนวนเวลาที่ใช้งานเนี่ยจำกัดให้อยู่ในเวลาที่เหมาะสมในสิ่งแวดล้อมนะอาจารย์ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็พยายามจะให้เด็กเนี่ย มีเวลาที่ใช้สายตาเนี่ยกับการมองไกลให้เยอะขึ้นเด็กที่ออกไปวิ่งเล่นใน
อืม
ค่ะ
สนามหญ้า
อือ
ค่ะ
ลักษณะที่
ฮึ
บังคับให้เราใช้พันธุกรรมในทางที่มองไกลให้มาก
อืม
ค่ะ
มันก็จะช่วยส่งเสริมให้ตาเราเนี่ยถูกใช้งานในลักษณะที่มองไกลให้เหมาะสม
ทุกระยะเลยทั้งใกล้ทั้งไกล
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแทนที่จะอยู่ในงานใกล้ตลอดเวลา
อืม คือมันก็เหมือนกับการออกกำลังกายตาด้วยใช่ไหมอาจารย์เออจะไม่ได้บล็อกให้มันอยู่กับที่อย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เพราะสิ่งแวดล้อมมีส่วนที่เป็นตัวสำคัญในการ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผลักดันให้เกิดการเติบโต
อย่างที่อาจารย์บอกว่าตอนนี้เนี่ยการสอบเข้าหลายๆที่นะคะมันก็จะคัดเด็กที่มีปัญหาเรื่องสายตาออกไปเยอะทีเดียวทีนี้เทคโนโลยีอะไรอะคะที่จะช่วยทำให้เด็กเหล่านี้สามารถที่จะเข้าไปทำในสิ่งที่เขาต้องการได้บ้าง
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ เทคโนโลยีที่ใช้รักษาสายตาที่อาจารย์ที่ใช้ถามนะครับก็คือปกติสมัยก่อนเราไม่มีอะไรเลยมีกระจกมาฝนและเป็นแว่นใช่
ค่ะ
อ่าใช่
ไหมครับหลังๆก็เป็นพลาสติกซึ่งดีขึ้นคุณภาพเหนียว
ครับ
ค่ะ
ต่อไปเทคโนโลยีก็ถูกพัฒนามากขึ้นเป็นคอนแทคเลนส์บาง
อา
ครับ
มากเล็กมากแล้วก็สามารถออกซิเจนซึมผ่านได้น้ำซึมผ่านได้แต่ก็ยังเป็นข้อจำกัดในแต่ละกรณี
เฉียบเลยค่ะ อืมค่ะ
ครับ
อาใช่ค่ะ
นะครับแว่นเนี่ย เป็นกระจกเป็นหรือพลาสติกที่ดีที่สุดคือ CR39 เนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหนามันจะขยายภาพไม่เท่ากับความเป็นจริง
อืม
ครับ
ถ้าสองข้างเราไม่เท่ากันจะปวดศีรษะ
อา อาค่ะ
เด็กก็จะไม่สามารถใส่แว่นที่เต็มตามความจำเป็นที่ต้องใช้งานได้เพราะปวด
ค่ะ อา
อืม
ศีรษะเราต้องอาศัยปัจจัยทางเครื่องมือและปัจจัยในการตรวจวัดเพื่อสำทับกัน
ค่ะ เออค่ะอาจารย์แล้วแบบนี้เนี่ยตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่นเลสิกที่เรา
ครับ
อื
ได้ยินกันจนคุ้นหู
อา
ม
เลยทีเดียวแต่ไม่แน่ใจค่ะอาจารย์ว่าอาชีพเหล่านี้มันสามารถที่จะรับคนที่ทำเลสิกมาเข้าไปเป็นตำรวจหรือทหารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้หรือเปล่าคะหรือมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างอะคะอาจารย์
อืม ครับ ครับ ครับในเมืองนอกเนี่ยนักบินอวกาศนะฮะเขาทำเลสิกแล้วขึ้นไปบินบนเครื่องบินไม่พอขึ้นไปในอวกาศด้วย
อืม
ทีนี้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเหมาะสมในแต่ละวิชาชีพและวัยเนี่ยหรือความปลอดภัยไม่เหมือนกันเลยเราทราบแล้วเพราะว่าเลสิกเนี่ยเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ซึ่งเป็นคำกลางๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆมันมีวิธีการของมันเนี่ย
เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
แยกเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะอ๋อ
อย่างเช่นการใช้แสงรักษาสายตาเนี่ยที่เขาเรียกว่าแสงเย็นนะฮะเป็น
ค่ะ อืม
อืม
เทคโนโลยีที่เราใช้กับ การรักษาเลสิกมา 15 ปีนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เราก็ใช้แสงเย็นเนี่ยมาแยก
อืม อือฮึ
กระจกตาโดยที่ไม่ได้แยกเฉพาะ
อืม
เซลล์ของคอลลาเจนซึ่งเหมือนกับคอลลาเจนของตาเรามี5ชั้นเนี่ยเราแยกที่ผิวๆเหมือนเราขยี้ตาอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
แล้วทำให้ผิวมันเปลี่ยนความโค้ง
อืม หักเห หรือของแสงใช่ไหม
หักเหงทำให้ภาวะสายตาสั้นน้อยๆนะฮะ
ค่ะ
ไม่เกิน400เนี่ยสามารถกลับเป็นศูนย์ได้
เออ โดยที่ไม่ได้ไปกระทบกับความหนาของกระจกตาเท่าไหร่ใช่ไหม
อืม
มากนัก
คะอาจารย์เออ
เราไม่ตัดกระจกตาเลย
ซึ่งอันนี้คือเด็กๆหรือว่าอายุ10 กว่านี่คือทำได้แล้ว
ใช่ในช่วง 14 กว่าซึ่งปกติเราจะเลือกพิจารณาเป็นรายๆเราไม่ได้ให้ทุกคนทำนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากเด็กเนี่ยยังอยู่ในวัยเปลี่ยนแปลงถ้าคุณพ่อคุณแม่สั้น600
ค่ะ
700เนี่ย
อืม
ซึ่งเด็กเนี่ยมีโอกาสจะสูงมากเลยสมมติเด็ก
อืม
ที่จะสั้นมากกว่านั้น
ใช่ม.3 เนี่ยเกิดสั้น600แล้วเราก็บอกให้รออาจจะหาทางเลือกวิชาชีพอื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอืม
ก็คือจริงๆถามว่าทำได้ไหมเดี๋ยวนี้ทำได้แล้วแต่ก็ไม่ได้ทุกกรณีไป
ครับ ใช่
นะคะคงจะต้อง
ครับ ต้องมาปรึกษา
เด็กบางคนหรือว่า
ให้ปรึกษา
อาต้องมา
สายตาที่อาจจะไม่มาก
ใช่ครับ
ปรึกษา
เกินไปด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้อันนี้เนี่ยมันก็ตัดปัญหาสำหรับการทำเลสิกในอายุต่ำกว่า18
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
อาจารย์คะอันนี้เนี่ยมันจะเริ่มวัยผู้ใหญ่ไปหรือเปล่าอันนี้
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย
เนี่ยมันคือเริ่มโตเต็มที่ใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วมัน สามารถแยกออกเป็น2ส่วนนะครับ
กึ่งๆหรือ
อืม
ส่วนที่กึ่งๆนะฮะ
เปล่าครับ ครับ
อืม
เราก็พยายามจะดูว่าความจำกัดในเรื่องของโครงสร้างก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โครงสร้างทุกอย่างดีหมดแล้วโครงสร้างเราเนี่ยนะฮะสั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสั้นเยอะเหลือเกินแล้วกระจกตาเราเนี่ยฮะเหมือนกล้องถ่ายรูปนะเลนส์ด้านหน้าเนี่ยจะมีความแข็งแรงของเขา
ค่ะ อา ค่ะ
ครับ
อืม
เราอยากจะให้ความแข็งแรงเขาเนี่ยอยู่ตลอดชีวิตการใช้งาน
อ๋อครับ
อืม
ทีนี้อยากอยู่ตลอดการชีวิตการใช้งานเราต้องทำนายว่าโครงสร้างอันนี้เหมาะสมไหมที่จะทำการรักษาแบบต่างๆสมมติเราสั้นเยอะเราต้องทำให้กระจกตาเราบางลงแบนลงเพื่อจะรองรับภาวะสายตาสั้นน้อยๆไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิด600
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
700 800 พันหนึ่งล่ะ
อืม
อื
กระจกตาต้องหนามากนะครับถ้า
ม
ค่ะ
บางคนเนี่ยมีกระจกตาบางเราเริ่มจะพิจารณาเทคโนโลยีอื่นๆที่ให้เหมาะ
อืม
อืม
สมเพื่อจะให้ใช้งานไปตลอดชีวิต
ค่ะอันนี้สามารถทำนายได้ตั้งแต่อายุเท่าไรคะอาจารย์
อืม
จริงๆแล้วเราทราบเลยตั้งแต่แรกนะครับโดยดูจากพันธุกรรมของคุณพ่อคุณแม่จากประวัติ
อืม อืมไม่จำเป็นต้องรอให้อายุ18หรือว่าไม่จำเป็นรอ
เราจะรู
ให้สายตา
้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
พอรู้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสมมติคุณพ่อคุณแม่สั้น600หมดเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณตาคุณยายก็สั้นเยอะเหลือเกินเด็กพอป.3
ค่ะ
ม.4 ม.5 โอ้โหสั้นเพิ่มขึ้นเป็น600 700เรารู้แล้วเด็กคนนี้เนี่ยสั้นเยอะแน่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีไหมฮะในการวัดที่จะคาดคำนวณว่าความโค้งความหนาหรืออะไรอนาคตข้างหน้านี่จะเป็นยังไง
ครับ จริงๆเรื่องของการทำนายเนี่ยครับอาจารย์ทางแผนกเด็กเราก็ทราบกันดีว่าการตรวจยีนเนี่ยพอกำหนดได้ส่วนหนึ่ง
อืม
ครับ
สิ่งแวดล้อมอีกส่วนหนึ่งที่เราจะพอทำนายได้จาก
ค่ะ ค่ะ
ประวัติทางครอบครัวและประวัติการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ครับ
ของสายตาพอเด็กมาดูทุกปีเนี่ยเราทราบแล้วเด็กคนนี้มีแนวโน้มสูงมากเลยที่จะเพิ่มอย่างรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็ทราบแล้วว่าคนคนนี้เนี่ยสายตาไม่หยุดแน่เลย
อืม
ไม่ใช่500 600อาจจะตึงเป็นพัน
เป็นพันค่ะ
ครับ
พอถึงเป็นพันเนี่ยเราก็ทราบแล้วว่าโครงสร้างจะไม่เหมือนกับคนที่สั้นน้อยกว่า600แน่นอน
อืม
เออ
เราก็เลยบอกคนไข้เสมอว่าการมาให้คำปรึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำ
อืม
ส่วนจะใช้เทคโนโลยีไหนนั้นเนี่ยค่อยพิจารณา
อืมแล้วแต่ละช่วงอายุก็ไม่เหมือนกันด้วย
นะครับ ไม่เหมือนกันด้วยไม่เหมือนกันด้วย
นะคะ โอ้วันนี้ต้องบอกว่าได้ความรู้แบบเยอะทีเดียวค่ะอาจารย์แต่ว่า
ใช่ครับ
เวลาเรามันจำกัดจริงๆนะคะอันนี้เนี่ยเป็นแค่การดูแลสายตาในตั้งแต่
ในเด็ก
คลอดออกมาจนถึงไปประมาณสัก18แล้วกันนะ
จนถึง
ใช่ครับใช่ครับ
คะอาจารย์แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยวิธีการดูแลก็ไม่เหมือนกับ
ใช่ครับก็จะมีโครงสร้างบางอย่างที่เรา
เด็กในเด็กเล็กใช่ไหมคะอาจารย์
จะใช้หลักเกณฑ์เดิมแต่ว่าพัฒนามากขึ้นให้เหมาะสม
อืมค่ะซึ่งคุณผู้ชมคงจะต้องติดตามในสัปดาห์หน้านะคะจะมีรายละเอียดเยอะทีเดียวนะคะที่จะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบถึงการดูแลสายตานะคะในวัยผู้ใหญ่ถึงวัยสูงอายุด้วยว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วเนี่ยนะคะมีข้อสงสัยนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะติดต่อเรามาได้ที่ call center ของเรานะคะโดยโทรมาที่หมายเลข 027340000 นะคะหรือว่าจะอีเมลมาก็ได้นะคะที่ 37องศา @vejthani.com นะคะรวมถึงคุณผู้ชมยังสามารถที่จะชมรายการของเราย้อนหลังนะคะโดยไปที่ YouTube นะคะ search คำว่าเวชธานี TVC นะคะก็สามารถที่จะรับชมรายการ 37 องศาได้ค่ะซึ่งยังไม่หมดแค่นี้นะคะสำหรับเรื่องของการดูแลสายตาสัปดาห์หน้ายังคงต้องมาต่อในภาค
ครับ
2 ด้วยค่ะอาจารย์
ครับ วันนี้ก็คงต้องลาอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องซึ่ง
ค่ะ
คิดว่าน่าติดตามน่าสนใจนะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยเรา 3คนก็คงต้องลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าตอนที่2นะครับน่าตื่นเต้นในเรื่องของเทคโนโลยีและวิธีการในการดูแลสายตานะครับในกลุ่มที่สูงกว่าวัยเด็กมาแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเรา3คนวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าพร้อมกันทั้ง3คนเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สนับสนุนรายการโดย โรงพยาบาลเวชธานี 02 734 0000